ฮัลโหล มาเจอกับบีอีกเช่นเคยนะคะ สายบุฟเฟ่สายปาร์ตี้สายแอลกอฮอล์นะคะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะบีก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาบอกต่อค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เจนเน่ค่ะ ขับสารพิษจากแอลกอฮอล์นะคะ ช่วยดูแลตับนะคะ ที่สำคัญนะคะ1ซองเห็นผลแน่นอนค่ะ ตื่นมาพุงยุบนะคะ ปรับสมดุลการขับถ่ายได้ดีทีเดียวค่ะใครที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าสายบุฟเฟ่กินบุฟเฟ่บ่อยนะคะ ตัวนี้จะช่วยขับสารพิษออกจากตับแล้วก็ล้างสารพิษออกจากลำไส้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ชงง่ายมากค่ะ เพียงแค่ชง1ซองนะคะ แล้วก็ดื่มก่อนนอนเท่านั้นเองค่ะ ตื่นมาพุงยุบเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทานต่อเนื่อง 7 วันได้ผลดีมากเลยค่ะ ไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะกับ Genne Fiber Detox ตัวนี้ค่ะ รับรองหุ่นดีแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย